คลิปนี้ผมจะทดลองสิ่งต่างๆที่เจ๋งที่สุดในเกม Minecraft ที่ผมไม่รู้มาก่อนว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับเรือบนฝูงวัวขนาดใหญ่ รวมถึงการสร้างโลกทั้งโลกด้วยใบบัว การเสก Wither ใต้น้ำและอื่นๆอีกเพียบ เรามาเริ่มจากการทดลองอย่างแรกครับนั่นก็คือ anvil สามารถทำลายอะไรได้บ้างครับผม แล้วผมจะทดลองเอา anvil ตกมาทับใส่หลายอย่างด้วยกัน เริ่มจากอย่างแรกเลยครับนั่นก็คือพื้นเปล่าๆทุบไปปุ๊บดูเหมือนว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆบล็อกหญ้าด้านล่างไม่พังแต่แค่ anvil พังเฉยๆ ต่อมาครับผมต้นไม้ตายแล้วทุบไปฟึบโอ้อันนี้เหมือนกับต้นไม้จะหายไปเลยนะครับผมต่อมาเนี่ยก็คือหญ้านะครับผมหญ้าปะทะ anvil ร่วงลงมาจัดมาครับปุ๊บเอ้ยมันเหมือนมีแอนิเมชันหญ้าแตกด้วยนะครับปรากฏว่าต้นไม้กับหญ้า anvil สามารถทำลายได้ต่อมาครับผมวัวครับดูซิว่าวัวจะโดน anvil ทีเดียวตายหรือเปล่าจัดมาครับผมเอ้ยวัวโดนทีเดียวตายครับเพื่อนๆขนาดวัวเป็นสัตว์ที่เลือดเยอะแล้วนะแสดงว่ามันแรงครับต่อมาเป็นแท่นหินครับผมดูซิว่า anvil จะทำลายแท่นหินได้หรือเปล่าสาม สอง หนึ่งทุบมาเลยฟึบเอ้ยปรากฏว่า anvil ไม่สามารถทำลายแท่นหินได้นะครับนั่นหมายความว่าแท่นหินแข็งแกร่งกว่าเหล็ก anvil ต่อมาครับผม Wither Skeleton ดูซิว่า anvil หนึ่งอันที่ฆ่าวัวไปแล้วจะฆ่า Wither Skeleton ได้หรือเปล่าไปมาครับผมทุบไปฟึบเอ้ยมันไม่ตายครับเพื่อนๆแต่ว่า anvil เข้าไปอยู่ในตัว skeleton เลยอะดูเหมือนว่าเลือดมันจะเยอะนะครับผมอีกทีจะตายหรือเปล่าจะไปอีกทีนึงอีกทีนึงตายครับผมโอ้โหโอเคครับผมการทดลองสุดท้ายนั่นก็คือไข่เต่ากับ anvil ไข่เต่าจะแตกหรือเปล่าเพราะว่าขนาดวัวกับ Wither Skeleton ยังไม่รอดเลยนะครับสาม สอง หนึ่งไปฟึบ เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยผมผมว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ครับผม anvil กับแตกซะเอง drop ลงมาที่พื้นแต่ว่าไข่เต่าเนี่ยยังอยู่ดีไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นไปได้ยังไงกันนี่ครับผมเพียงแค่ผมกระโดดอยู่ด้านบนไข่เต่าเรื่อยๆเนี่ยไข่เต่าก็แตกเองซะแล้วเอาละครับคนสร้าง Minecraft ทำไมทำอย่างนี้มันไม่ make sense เลยการทดลองต่อมาครับผมติดอยู่ใน border ขนาดเล็กแต่เราจะสามารถกิน chorus fruit เพื่อ warp ตัวเองออกมาจาก border ได้หรือเปล่านะครับโอเคนี่ครับเพื่อนๆ chorus fruit อยู่ในมือแล้วนะครับผมเดินออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองกินกินครั้งแรกเฮ้ยเรายังติดอยู่นะครับเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงฟึบ เฮ้ยเราออกมาแล้วปรากฏว่ามันสามารถทำได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวเราเลื่อนลดเรื่อยๆเลยนะครับแสดงว่าออกมาจาก border ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าออกไปก็ตายอยู่ดีเพราะว่าโดนลดเลือดการทดลองต่อมาครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมเสก Wither ใต้น้ำซึ่งเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมวาง soul sand เป็นรูป Wither แล้วถ้าเกิดผมวางหัว Wither Skeleton ใต้น้ำมันก็จะไม่ติดนะครับผมนี่วางยังไงก็จะไม่ติดการวางใต้น้ำก็จะไม่สำเร็จนะครับผมแต่ว่าผมมีไอเดียดีๆออกถ้าเกิดผมใช้คำสั่งวางหัว Wither Skeleton ใต้น้ำพร้อมกันเลยสามอันมันก็มีสิทธิ์ที่จะเสก Wither ใต้น้ำได้สำเร็จเรามาลองดูกันครับผมโอเคครับตอนนี้คำสั่งเราพร้อมแล้วนะครับเพียงแค่ผมกด enter หัว Wither ทั้งสามอันก็จะมาวางทันทีทุกคนคิดว่าผมจะเสก Wither ใต้น้ำได้หรือเปล่าสาม สอง หนึ่งดูคลิปนี้กันต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาเพื่อเฉลยให้เพื่อนๆดูการทดลองต่อมาครับผมขวดน้ำจะสามารถดับไฟชนิดไหนได้บ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยอันนี้ไฟธรรมดาครับผมดูซิว่าการโยนขวดน้ำที่ไม่ใช่ถังน้ำจะดับไฟได้หรือเปล่าสาม สอง หนึ่งไปปึ๊บสามารถดับได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาต่อมาครับผมมาสู่แคมป์ไฟนะครับขวดน้ำจะสามารถดับแคมป์ไฟได้หรือเปล่าดับได้ครับผมต่อมาครับผมเทียนไขเอาละครับจะดับได้หรือเปล่าครับผมปาไป ดับได้เรียบร้อยเอาละครับอันนี้น่าสนใจแล้วครับเพื่อนๆอันนี้คือไฟสีฟ้าที่อยู่ในนรกนะครับขวดน้ำจะสามารถดับได้หรือเปล่าปาไปฟึบเฮ้ยดับได้ไม่ว่าจะเป็นไฟปกติหรือไฟสีฟ้าก็ดับได้ครับผมต่อมาครับเป็นแคมป์ไฟสีฟ้าปาไปเฮ้ยแคมป์ไฟสีฟ้าก็ยังดับได้ครับเพื่อนๆและอย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือ torch ปกตินั่นเองจะสามารถดับได้หรือเปล่านะสาม สอง หนึ่งปาไป เฮ้ยมันดับไม่ได้เพื่อนๆขอลองอีกทีขอลองอีกทีปาไปรัวๆเลยปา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 เอ้าปรากฏว่ามันดับไม่ได้ครับเพื่อนๆอะไรกันเนี่ยไม่เห็น make sense เลยครับผมไฟใหญ่ๆดับได้แต่แค่ torch อันเดียวดับไม่ได้ซะอย่างนั้นต่อมาครับผมทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมเสก Enderman แล้วผมผลักมันลงน้ำมันก็จะกลัวน้ำและก็ warp หนีไปนะครับและถ้าเกิดผมเสกให้มันฝนตกแบบนี้มันก็จะ warp หนีไปด้วยเช่นกันซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา Enderman มาใส่ในถังบ่อน้ำมันจะหนีหรือเปล่ามาครับมาเข้าสู่การทดลองกันเลยดีกว่าครับผมนี่ครับนี่คือเครื่องการทดลองเอา Enderman ใส่ในถังน้ำนะครับเพื่อนๆโดยการสร้างวงจรแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมจะเสก Enderman ไว้ในตู้กระจกด้านบนเรียบร้อยครับผม Enderman ลงไปแล้วทีนี้ครับเพียงแค่เราสับสวิตช์ครับมันก็จะร่วงลงไปในน้ำแล้วมาดูกันว่าได้หรือไม่ได้สาม สอง หนึ่งสับสวิตช์ เฮ้ยมันแช่อยู่ในอ่างได้ครับเพื่อนๆโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าผมตาฝาดเมื่อกี้มันไม่ชัดครับขอลองอีกทีนึงโอ้โหมันแช่ในอ่างได้จริงด้วยครับไม่เป็นไรครับ Enderman ตัวนี้อยู่ในน้ำเต็มๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมไม่ make sense อีกแล้วนะครับ Minecraft การทดลองต่อมาครับด้านหลังของผมคือประตูนรกแต่ว่าถ้าเกิดผมปา Ender Pearl แล้วเข้าประตูนรกแบบทันทีเลยตัวผมจะกลับมายังโลกปัจจุบันหรือจะอยู่ในนรกอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเราต้องมาทดลองกันครับมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็สาม สอง หนึ่งปาไปฟึบทีนี้ครับเราจะเข้าประตูนรกอย่างรวดเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปฟึบเรียบร้อยเอ้าปรากฏว่าเรามาโผล่ในนรกแล้ว Ender Pearl ที่เราปาไปล่ะเดี๋ยวนะครับเราลองกลับเข้ามาในโลกปัจจุบันดูครับผม Ender Pearl ที่เราปาไปไม่ warp เรากลับไปที่โลกปัจจุบันนะครับโอเคเรากลับไปที่โลกปัจจุบันเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับผมเราโผล่มาจากประตูนรกนั่นก็เราถูก warp มาที่ Ender Pearl ที่เราปาลงมาทันทีเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมองไม่ทันนะครับลองย้อนคลิปและ slow ไป ศูนย์จุดสองห้า เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่ผมออกจากประตูนรกตัวผม warp มาทันทีการทดลองต่อมาครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมมีประตู The End สองอันต่อกันทีนี้ครับประตู The End ด้านซ้ายหรือประตู The End ด้านขวาจะเกิดก่อนถ้าเกิดเราเอาลูกตา Eye of Ender ไปใส่ทั้งหมดเลยทดลองเลยครับผมใส่ลูกตาทั้งหมดจัดไปโอเคครับเหลือสามอันสุดท้ายตรงกลางใครคิดว่าเกิดด้านซ้ายหรือเกิดด้านขวาลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเราจะทำการวางแล้วหนึ่ง สองแล้วก็อันสุดท้ายอันที่สามเอ้ยปรากฏว่ามันเกิดด้านซ้ายครับเพื่อนๆโอ้แต่ผมพอจะรู้อยู่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับเราวางบล็อกตรงกลางไปทางด้านไหนนะครับผมในทีนี้เราจะลองทดลองใหม่ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงเนี่ยเราจะทำการสร้างประตูใหม่อีกรอบนึงนี่ครับผมทุบประตูทิ้งแล้วก็อันตรงกลางทิ้งทีนี้ครับผมเราลองวางอันตรงกลางมาทางด้านขวาบ้างเราตัวไว้ด้านขวาแล้วก็วางอันตรงกลางครับมาแล้วเราลองใส่ Eye of Ender มันต้องเกิดด้านขวาเรียบร้อยมันเกิดด้านขวาครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าเราอยู่ด้านไหนประตูจะเกิดด้านนั้นนั่นเองต่อมาครับผมถ้าเกิดว่าเราตัดขนแกะแล้วถ้าเป็นแกะปกติเนี่ยเราก็จะได้ขนแกะสีตามนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนชื่อแกะเป็นเจฟเพื่อทำให้แกะเป็นสีรุ้งนี่ครับผมคลิกขวาได้ name tag มาแล้วแล้วก็คลิกขวาไปที่แกะฟึบตอนนี้แกะเป็นสีรุ้งแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเราตัดขนแกะตอนที่แกะเป็นสีรุ้งเพื่อนๆคิดว่ามันจะได้สีอะไรครับผมมาครับมาทดลองกันเลยครับสาม สอง หนึ่งตัดขนแกะไป ฟึบเอ้าปรากฏว่าเราได้สีขาวเหมือนเดิมเหรอเพื่อนๆลองย้อนคลิปไปดูครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าแกะตัวที่ผมก่อนจะตั้งชื่อเป็นเจฟอะมันเป็นสีขาวครับเพื่อนๆเอาละครับผมมีไอเดียดีๆออกแล้วครับผมเราลองเอาสีส้มมาใส่ให้แกะกลายเป็นแกะสีส้มก่อนหลังจากนั้นเราจะเอาชื่อเจฟไปตั้งชื่อให้กับแกะสีส้มทีนี้ครับแกะก็จะกลายเป็นสีรุ้งแล้วแต่ว่าผมจะลองตัดขนแกะสีส้มก่อนหน้านี้ดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงลองเลยฟึบเอ้าปรากฏว่าเราได้สีส้มนั่นหมายความว่าเราจะได้ขนแกะตามสีแกะ original ของมันนะครับการทดลองต่อมาครับผมด้านบนของผมนั่นคือ anvil ขนาดหนึ่งร้อยบล็อกและด้านล่างก็คือหมู่บ้าน villager ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิด anvil หนึ่งร้อยบล็อกตกลงมาใส่หมู่บ้าน villager พร้อมกันซึ่งแน่นอนครับผมว่าด้านล่างผมจะทำการเสก villager มาด้วยให้ครบหนึ่งร้อยคนแล้วจะมี villager รอดชีวิตกี่คนจากหนึ่งร้อยคนนะครับผมเสกมาโอเคครับผมตอนนี้เราเสกมาใกล้ครบแล้วนะครับแล้วก็ครบแล้วนะครับผม villager หนึ่งร้อยคนมาครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะใช้คำสั่งปล่อย anvil ลงมาเลยเริ่มจากครึ่งหนึ่งก่อนนะครับสาม สอง หนึ่งจัดการปล่อย anvil ลงมาฟึบเอ้ยอู้ล่วงลงมาเยอะมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเห็น villager ตายเพียบเลยเมื่อกี้นะครับโอ้ anvil ทั้งหมดถูกกองไว้เต็มหมู่บ้านด้านล่างเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับเราปล่อยไปแล้วครึ่งหนึ่งครับผมเหลืออีกครึ่งหนึ่งสาม สอง หนึ่งปล่อยลงมาอีกครึ่งหนึ่งฟึบโอ้ล่วงลงมาเต็มพื้นเต็มหลังคาเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่า villager ตายไปเยอะมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันลองย้อนคลิปเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมเมื่อกี้มี villager ตายเพียบเลยโอ้เดี๋ยวพอเราลงมาดูครับ anvil ก็โดน damage แต่ยังไม่พังนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังมี villager เหลือรอดชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ครบหนึ่งร้อยตัวก็ตามแต่ตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมันรอดชีวิตได้ไงครับเนี่ยทั้งที่เราปล่อยทั่วหมู่บ้านแล้วแท้ๆต่อมาครับผมเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วว่า dripstone เนี่ยถ้าเกิดเรากระโดดลงไปมันก็จะโดน damage ใช่ไหมนะครับผมแต่ประเด็นของการทดลองนี้อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปด้านบนแล้วโดน dripstone ดูล่ะเราจะโดน damage หรือเปล่าซึ่งเริ่มจากการทดลองอย่างแรกเลยครับจากการกระโดดขึ้นไปเอาหัวโขก dripstone ดูซิว่าหัวของเราจะแตกไหมและโดน damage หรือเปล่าโดดไปดึงดึงเอ้ยเดียวครับเพื่อนๆไม่โดน damage อะไรเลยอะนั่นหมายความว่าการกระโดดอย่างเดียวไม่สามารถทำอะไรได้ครับผมซึ่งผมก็ยังไม่จบแค่นี้ครับผมการทดลองต่อมามันก็คือผมได้สร้างเครื่องลิฟต์น้ำไว้แล้วถ้าเกิดผมเข้าไปเนี่ยตัวผมจะถูกส่งขึ้นไปชน dripstone เพื่อนๆคิดว่าจะโดน damage หรือเปล่าเข้าไปเลยเฮ้ยปรากฏว่าไม่โดนครับเพื่อนๆขนาดเราใช้แรงดันน้ำแบบแรงสูงแล้วนะหัวเรายังปักอยู่ใน dripstone อยู่เลยครับต่อมาครับผมในเมื่อวิธีอื่นใช้ไม่ได้เราจะใช้ slime ในการเด้งตัวเราขึ้นไปให้หัวไปโขกกับ dripstone ตัวเรานั้นจะโดน damage หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มเด้ง slime ขึ้นไปดึงดึงปุ๊บเอ้ยปรากฏว่าไม่โดน damage เหมือนกันมันอะไรกันเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีทำให้โดน damage ด้านบนหัวหรือเปล่าจาก dripstone ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมทดลองทุกอย่างแล้วมันไม่โดนเลยการทดลองต่อมาครับผมถ้าเกิดเรามีบล็อกติดเชื้อและมี silverfish อยู่ด้านข้างเพียงแค่เราปาระเบิดพิษเข้าไปเนี่ยบล็อกติดเชื้อนั้นก็จะแตกออกและกลายเป็น silverfish สองตัวซึ่งอันนี้คือเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดผมทดลองเป็นบล็อกติดเชื้อทั้งตึกเลยที่ผมสร้างอยู่แบบนี้นะครับรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บล็อกดูซิว่าเพียงแค่ silverfish อันเดียวกับน้ำยาพิษอันเดียวจะทำให้ทั้งตึกเป็นบล็อกติดเชื้อได้หรือเปล่าปาไปครับรัวๆครับผมปาน้ำยารัวๆโอ้ปรากฏว่ามันทำได้ครับเพื่อนๆนี่บล็อกแตกลงมารัวๆแล้วครับผม silverfish หนึ่งตัวทำให้ทั้งตึกพังได้โอ้โห มันอะไรครับเนี่ย silverfish โผล่มาเป็นร้อยร้อยตัวแล้วครับโอ้โหทั้งตึกพังหมดเลยไม่เหลือแม้กระทั่งบล็อกติดเชื้อแม้แต่บล็อกเดียวครับเพื่อนๆโอ้เต็มพื้นที่อยู่ในพื้นผมนี้นะครับน่าจะเป็น silverfish ประมาณพันตัวครับผมทั้งตึกก็เอาไม่อยู่การทดลองต่อมาครับผมด้านหน้าผมนั้นผมขังผึ้งไว้เป็นจำนวนหนึ่งร้อยตัวแล้วในมือของผมมีแค่โล่อันเดียวเท่านั้นเพื่อนๆคิดว่าโล่หนึ่งอันจะสามารถ save ชีวิตผึ้งที่เข้ามาโจมตีผมได้ถึงหนึ่งร้อยตัวหรือเปล่าเผื่อใครไม่รู้นะครับโล่สามารถกัน damage ผึ้งได้ผมจะพังกรงออกมาแล้วแต่ถ้าเกิดผึ้งโกรธแล้วเข้ามาโจมตีผมหนึ่งร้อยตัวพร้อมกันจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมจะพังกรงแล้วมาทดลองกันเลยดีกว่าไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับผมเราพังกรงมาแล้วแล้วก็ตีแล้วก็เอาโล่กันเลยเอาโล่กันเฮ้ยมันกันได้หรือเปล่าเนี่ยเราจะรอดหรือเปล่าดูคลิปนี้ต่อให้จบแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเฉลยเข้าสู่การทดลองต่อมาครับนั่นก็คือการทดลองแพนด้าถ้าเกิดว่าแพนด้าปกติเนี่ยเพียงแค่เราเอา bamboo หรือว่าไม้ไผ่ให้แพนด้ากินแพนด้าก็จะกินไม้ไผ่ปกติเลยแต่ทีนี้นะครับผมจะทดลองให้แพนด้าลองถือ bedrock และลองกิน bedrock ดูนี่ครับผมเราเอา bedrock มาแล้วโยนให้แพนด้าเลยแล้วเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าต่อให้ผมโยนหรือว่าคลิกขวาไปที่แพนด้าเจ้าแพนด้าก็จะไม่ยอมกินอยู่ดีนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกครับผมแต่ว่าผมมีคำสั่งหนึ่งที่อยากจะทดลองและมันสามารถทำให้แพนด้ากิน bedrock ได้ซึ่งมันก็คือคำสั่งที่ผมพิมพ์อยู่นะตรงนี้เลยนะครับยาวมากๆครับมันไม่ต้องใช้ mod ใดๆทั้งสิ้นมันคือคำสั่งสุดเทพคำสั่งลับคำสั่งเดียวเพื่อนๆคิดว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเอาละครับผมจะลองกด enter แล้วนะครับผมสาม สอง หนึ่ง enter เฮ้ยได้มาแล้วแพนด้าเฮ้ยเดี๋ยวมันถือ bedrock อยู่ในมือได้ด้วยอะไรกันเนี่ยมันกินได้ด้วยครับโอ้สำเร็จครับผมมันแทะ bedrock ได้แพนด้าแทะ bedrock อะไรกันเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าในเมื่อมันมีคำสั่งเนี่ยแพนด้าไม่สามารถถือแค่ bedrock เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นแต่มันยังสามารถถืออย่างอื่นได้ด้วยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคำสั่งนะครับให้แพนด้าถือเป็นบล็อก ที เอ็น ที ดูซิว่าแพนด้าจะกิน ที เอ็น ที ได้หรือเปล่าพร้อมแล้วจัดไปเฮ้ยแพนด้าแทะ ที เอ็น ที ได้อะไรกันเนี่ยอันนี้เจ๋งสุดๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะในเมื่อมันแทะ ที เอ็น ที ได้แล้วเนี่ยผมขอลองอีกบล็อกหนึ่งครับผมซึ่งเป็นบล็อกที่ทุกคนไม่คาดฝันแน่นอนนั่นก็คือผมจะทำให้แพนด้ากิน command block ดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนโค้ดเป็น command block แล้วก็จากการ enter เอาคำสั่งมาเลยปุ๊บเอ้ยแพนด้ากิน command block ได้นะครับผมโอ้โหแล้วยังกิน ที เอ็น ที ได้ด้วยอะไรกันเนี่ยโอ้เจ๋งมากครับเพื่อนๆไปกันที่การทดลองต่อไปเลยดีกว่าครับผมการทดลองต่อมาครับถ้าเกิดผมเสกประตู The End ใส่น้ำแข็ง ที เอ็น ที bedrock และ villager ที่กำลังนอนอยู่ในประตูดูซิว่ามันจะหายหรือเปล่าเริ่มจากน้ำแข็งก่อนเลยครับผมนี่ครับเพื่อนๆคิดว่าถ้าเกิดผมวางประตู The End สำเร็จแล้วน้ำแข็งจะหายหรือเปล่าหนึ่ง สอง สามเฮ้ยน้ำแข็งหายครับผมเอ๊ะหรือว่ามันเข้าไปอยู่ในประตูมิติ The End โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปทดสอบครับผมเข้าไปปรากฏว่าด้านในก็ไม่มีน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้นบล็อกน้ำแข็งถูก delete นะครับผมประตู The End สามารถล้างน้ำแข็งได้ต่อมาเป็น ที เอ็น ที นะครับผมดูซิว่าถ้าเกิดผมเสกประตูมาทั้งหมดแล้ว ที เอ็น ที จะหายไปหรือว่าจะระเบิดทันทีนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสาม สอง หนึ่งปึ้งจะระเบิดไหมปื้ไม่ระเบิดครับผมมันอยู่ด้านในหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนโอ้ด้านในก็ไม่มีนะครับนั่นหมายความว่า ที เอ็น ที ก็ถูก delete ไปเช่นกันไม่ทั้งระเบิดไม่ทั้งอยู่ใน The End นะครับผมมาครับการทดลองต่อมา bedrock ครับผมเขาว่ากันว่าทุกอย่างไม่สามารถทำลาย bedrock ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าประตู The End จะสามารถทำลาย bedrock ให้หายสาบสูญไปได้หรือเปล่าสาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยอย่าบอกนะ bedrock ก็ยังหายนะมันกลายเป็นประตูมิติไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองทุบดูนะเฮ้ยพอทุบดูด้านล่างก็ไม่มีนั่นหมายความว่า bedrock หายไปแล้วครับถือว่ามัน warp ไปอยู่ด้านในโอ้เข้ามาประตูด้านในก็ยังไม่มีนะครับผมนั่นหมายความว่า bedrock ก็เป็นเหมือนที่บล็อกสองก่อนหน้าเหมือนกันเป๊ะๆเลยมาครับอย่างสุดท้ายเรื่องที่เพื่อนๆสงสัยที่สุดนะครับนั่นก็คือให้ villager นอนในเตียงนะครับผมซึ่งแน่นอนผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ทำการเสก villager มาให้นอนทีละคนเลยไปครับคนแรกครับผมนอนลงไปคนที่สองคนที่สามแล้วก็คนที่สี่ตลกมากครับเพื่อนๆมันนอนลงกลางประตูมิติทีนี้ผมจะลองเสก The End แล้วดูสิว่า villager จะหายสาบสูญหรือเปล่าหรือว่าจะรอดชีวิตกลับมาได้นะครับเอาละครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปปุ๊บเฮ้ยเพื่อนๆ villager หายไปแล้วแต่เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นเอฟเฟกต์แตกอะไรบางอย่างนะครับลองย้อนคลิปกลับไปดูเมื่อกี้หน่อยเหมือนเตียงแตกหรือว่า villager ตัวแตกนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเช็คในประตูมิติดูนะครับว่าจะมี villager หรือเปล่าเอ้ยปรากฏว่ามีครับผมนั่นหมายความว่า villager ไม่ได้หายสาบสูญแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ตัวของพวกมันถูก warp เข้ามาในมิติของ The End ทีนี้มันจะกลับยังไงเดี๋ยวเนี่ยเพราะพวกมันไม่สามารถฆ่า Ender Dragon ได้นั่นเองครับน่าจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดกาลการทดลองต่อมานะครับผมเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วว่าน้ำขนาดหนึ่งพิกเซลเนี่ยก็สามารถ save ชีวิตเราในการกระโดดลงมาจากที่สูงได้ถ้าไม่เชื่อผมจะทดสอบให้ดูนะครับนี่ครับผมตอนนี้ผมเป็น survival แล้วถ้าเกิดผมโดดลงมาจากที่สูงฟึบแล้วเราเอาตัวชิดกำแพงฟาบปรากฏว่านี่ครับน้ำหนึ่งพิกเซลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นก็ทำให้เรารอดชีวิตได้นะครับผมซึ่งอันนี้ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจากน้ำเป็นใยแมงมุม snow powder และบล็อก slime จะทำได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับเริ่มจากใยแมงมุมเลยนี่ครับผมเพื่อนๆคิดว่าใยแมงมุมจะสามารถ save ชีวิตเราได้เหมือนกับน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาทดลองไปด้วยกันเลยถ้าพร้อมแล้วผมจะเปิด trapdoor แล้วนะครับผมแล้วก็พยายามชิดขอบให้มากที่สุดไปฟึบชิดขอบเอ้ยปรากฏว่าใยแมงมุมก็ save ได้เหมือนน้ำเลยเหรอเนี่ยอันนี้ความรู้ใหม่เหมือนกันครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใยแมงมุมผ่านนะครับต่อมาเราจะลองกับบล็อก snow powder ซึ่งไม่รู้ว่าจะ save ได้หรือเปล่ามาครับเราอยู่ด้านบน trapdoor นะครับผมเปิด trapdoor ลงมาเลยฟึบชิดขอบเอ้ย save ได้เหมือนกันครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น snow powder หรือใยแมงมุมโอเคครับผมอย่างต่อมาครับบล็อก slime นะครับขอให้มัน save ได้เถอะไหนๆมันก็เป็นกระทั่ง slime block แล้วถ้ามัน save ได้จริงเนี่ยตัวเราจะต้องเด้งดึงด้วยนะครับไม่รู้ว่าเพียงแค่หนึ่งพิกเซลของ slime block save เราได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะลองเปิด trapdoor เลยไป เอ้ย save ได้ครับเพื่อนๆแล้วตัวเรายังเด้งได้ด้วยนั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เป็นหนึ่งพิกเซลสามารถ save เราได้หมดเลยครับผมการทดลองต่อมาครับผมด้านหน้าผมมีวัวและผมมีคำสั่งเทพหนึ่งอันเพียงแค่เราใส่ไปใน command block นะครับแล้วเราตั้งชื่อตัวอะไรก็ได้นี่ครับผมนี่คือคำสั่งเทพหนึ่งอันและเพียงแค่ผมกดตกลงครับนี่ครับผมหลังจากนั้นเพียงแค่เราตั้งชื่อสัตว์อะไรก็ได้ให้กลายเป็นเลขหนึ่งเพียงเท่านี้ครับคำสั่งนี้จะเสกบล็อกวงกลมมาล้อมรอบสัตว์ซึ่งเป็นบล็อกที่ไม่เคยมีมาก่อนใน Minecraft นะครับเป็นวงกลมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมแต่ตั้งชื่อเป็นเลขหนึ่งแล้วโอเคครับหลังจากนั้นเราจะเอาไปใส่วัวเลยเพื่อนๆคิดว่าจริงหรือไม่จริงนะครับผมมาลองตั้งชื่อกันสาม สอง หนึ่งเป็นเลขหนึ่งแล้วเฮ้ยแล้วมีบล็อกอะไรมาไม่รู้เต็มเลยจริงด้วยครับเพื่อนๆมันสามารถสร้างบล็อกวงกลมมาล้อมรอบวัวโอ้ดูครับเพื่อนๆโอ้วิดีโอนี้ฟินมากครับเพื่อนๆไม่รู้เป็นกี่ร้อยบล็อกนะครับเป็นบล็อก iron แต่ว่ามันถูกสร้างเป็นวงกลมซึ่งมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพียงแค่สมมุติเราปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นวงกลมเหมือนเป็นแบบบ่อแจ การบ่อน้ำอ่ะแล้วมันจะค่อยๆเล็กลงปิดด้านล่างพอดีนะครับโอเคเราจะลองปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับผม
A few moments later.
นี่ครับเพื่อนๆมันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆแล้วจนกลายเป็นรูปทรงถ้วยแล้วนะครับผมโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันเจ๋งสุดๆการทดลองต่อมาเราอยู่ที่ The End กับ Ender Dragon ครับและผมจะเปลี่ยนอากาศทั้งหมดใน The End ให้กลายเป็นน้ำแข็งและดูซิว่า Ender Dragon นั้นจะสามารถบินฝ่าน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับผมมาลองดูกันเราเตรียมคำสั่งพร้อมแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนจากอากาศทั้งหมดให้กลายเป็นน้ำแข็งไปเฮ้ยปรากฏว่า Ender Dragon สามารถผ่านน้ำแข็งได้แล้วเนี่ยนี่ครับผมเอ้ยมันบินทะลุน้ำแข็งไปแบบสวนสนุกเลยอ่ะอู้อะไรเนี่ยโอ้มันพังน้ำแข็งเป็นรูเหมือนถ้ำในเหมืองนะครับผมสวยมากมันเหมือนเครื่องขุดเจาะเหมืองอัตโนมัติเลยอ่ะมันไม่สะทกสะท้านหน่อยเหรอชนน้ำแข็งมันไม่เจ็บเลยเหรอครับ Ender Dragon เลือดไม่ลดแม้แต่นิดเดียวด้วยนะครับผมเอาละครับโอ้โหนอกจากจะทะลุน้ำแข็งแล้วเนี่ยดูครับผมพอเราเข้ามาใกล้ๆนะครับพวก Enderman ก็มาเกิดในรูน้ำแข็งที่ Ender Dragon สร้างอีกทีแต่ว่าผมจะทดลองอันต่อไปครับผมจะเปลี่ยนจากน้ำแข็งเนี่ยให้กลายเป็น ที เอ็น ที ดูซิว่า Ender Dragon จะทะลุ ที เอ็น ที ได้หรือเปล่าเออลองดู สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนจากอากาศกลับมาเป็น ที เอ็น ที ไปเฮ้ยทะลุได้ครับเพื่อนๆทะลุได้เหมือนกันแต่ผมได้ยินเสียงระเบิดนะไม่ระเบิดอ้อคอมผมค้างไปแล้วต่อมาครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมสร้างโลกให้กลายเป็นใบบัวอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่มีพวกอย่างอื่นเลยนะครับเราจะทำการรีมูฟทุกอย่างให้หมดนะครับผมแล้วก็เขียนคำสั่งใส่ไปด้านหน้าครับว่าให้เป็นใบบัวนะครับเรียบร้อยไหมครับ Big Dip Leaf แล้วก็จัดการสร้างโลกมาเลยฟึบเอ้ยเรามาโผล่ในโลกใบบัวแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะ survival ได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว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 ผมไม่สามารถหยุดเดินได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดผมหยุดเดินเมื่อไหร่ผมจะร่วงลงไปด้านล่างและตายทันทีเอ้ยอะไรเนี่ยผมว่าอันนี้มันไม่สามารถที่จะ survival ได้เลยครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมหยุดเดินเมื่อไหร่ก็ตายและนอกจากนั้นครับดูทั้งโลกครับไม่มีแม้กระทั่งหมู่บ้าน villager หรือว่าต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราสามารถ survival ได้เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะ survival แล้วถ้าเกิดเราเมื่อยดูล่ะโอ้โหเมื่อยแป๊บเดียวก็คือร่วงแล้วครับการทดลอง Minecraft ต่อมานะครับผมบริเวณด้านหน้าของผมจะมีบล็อกที่มีรูอยู่จำนวนเยอะมากๆและถ้าเกิดผมใช้คำสั่งเปลี่ยนไซส์ของผมให้กลายเป็นขนาดเล็กลงถึงสิบเท่าผมจะสามารถลอดรูของบล็อกต่างๆได้หรือเปล่านะครับมาเรากลายร่างเป็นตัวเล็กเลยครับพิมพ์คำสั่งฟื้ตอนนี้เราย่อขนาดมาเป็นไซส์จิ๋วแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มจากบล็อกรั้วก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่าบล็อกรั้วเนี่ยมีรูเยอะมากคิดว่าตัวไซส์เล็กของเราจะสามารถผ่านบล็อกรั้วได้หรือเปล่านะครับไปเฮ้ยปรากฏว่ามันติดนะครับผมไม่สามารถผ่านบล็อกรั้วได้นั่นเองโอ้โหมันไม่มี make sense เลยนะครับรั้วขนาดใหญ่แท้ๆไม่ผ่านไม่ได้เนี่ยต่อมาครับผมเป็นประตูรั้วนะครับซึ่งจะสังเกตว่าด้านล่างนั้นไม่มีที่กำบังอะไรเลยนะครับผมเราจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าสาม สอง หนึ่งตรงไปเฮ้ยอะไรเนี่ยทั้งที่รั้วมันสูงกว่าตัวเราต้องเยอะนะโอ้โหพยายามบินทะลุไปก็ยังบินไม่ได้นะครับผมนั่นหมายความว่ารั้วก็ยังไม่ผ่านนะครับผมต่อมาครับเป็นบล็อกใต้บันไดนะดูซิว่าตัวเล็กอย่างเราจะสามารถลอดบล็อกใต้บันไดได้หรือเปล่าไปครับลุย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 เฮ้ยมันลอดได้ครับเพื่อนๆโอ้ผมสามารถลอดไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดเลยอะลอดไปลอดกลับก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าบล็อกบันไดสามารถทำได้นั่นเองครับผมมาครับสำเร็จหนึ่งอย่างครับต่อมาอันนี้น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือ honeycomb หรือว่าบล็อกน้ำผึ้งซึ่งบล็อกน้ำผึ้งสองอันเนี่ยตรงกลางจะมีรูเล็กๆอยู่คิดว่าตัวเล็กอย่างเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปในรูบล็อกน้ำผึ้งได้หรือเปล่าเข้าไปลุยกันเลยครับผมไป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 เฮ้ยเข้าได้ครับเพื่อนๆอะไรกันเนี่ยผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าบล็อกน้ำผึ้งขนาดมีรูเล็กนิดเดียวเท่านั้นนะครับเป็นบล็อกที่ติดกันด้วยนะยังสามารถเข้าไปได้เลยนะครับเราสามารถมาสร้างบ้านลับในบล็อกน้ำผึ้งได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมโอ้อันนี้ความรู้ใหม่นะครับเพื่อนๆต่อมาครับใต้เตียงครับผมซึ่งเพื่อนๆคิดว่าตัวเล็กอย่างเราจะสามารถลอดใต้เตียงใน Minecraft ได้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราเข้าใต้เตียงได้หมายความว่ามันอาจจะมีผีซ่อนอยู่ใต้เตียงใน Minecraft เราก็เป็นได้ครับเพราะมันสามารถเข้าไปได้เหมือนกันมาครับทดลองเลยเข้าไปฟึบเอ้ยเข้าได้ครับเพื่อนๆใต้เตียงเข้าได้นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆนอนเนี่ยอาจจะต้องระวังสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่มาซ่อนใต้เตียงใน Minecraft ได้เช่นกันต่อมาครับผมอย่างสุดท้ายนั่นก็คือโต๊ะ Scaffolding ซึ่งเป็นบล็อกที่มีรูใหญ่ที่สุดเลยเราจะสามารถเข้าได้หรือเปล่าลุยครับผม เฮ้ยปรากฏว่ามันเข้าได้ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตัวผมโดน slow ในระหว่างที่เข้าอยู่ใต้บล็อกนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราสามารถปีนได้ครับเพื่อนๆนี่มันอะไรกันเนี่ยผมสามารถปีนขึ้นมาด้านบนได้ดูอีกทีนะครับผมมันแทบไม่เห็นบล็อกอะไรเลยเหมือนปีนอากาศขึ้นมาด้านบนได้โอเคครับเพื่อนๆเรากลับมาสู่ Wither แล้วนะครับทุกคนคิดว่าผมจะเสกได้หรือเปล่าเรามาลองดูกันครับผมสาม สอง หนึ่งกด enter ฟึบเอ้ยไม่ได้ครับเพื่อนๆต่อให้ผมเสกมาพร้อมกันสามหัวมันก็ยังไม่สำเร็จครับเพื่อนๆหัวก็ยังถูกทำลายใต้น้ำอยู่ดีโหกดไปกี่รอบกี่รอบก็ยังไม่สำเร็จนั่นหมายความว่า Wither ใต้น้ำนั้นเสกไม่ได้นะครับผมการทดลองต่อมาครับผมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมสร้างน้ำวนใน Minecraft แล้วผมเอาไอเทม หนึ่งพัน ไอเทมปล่อยลงมาพร้อมกันไปในกลางน้ำวนนะครับน้ำวนเราพร้อมแล้วนะครับผมทีนี้เราเอาบล็อกทอง หนึ่งพัน บล็อกใส่เข้าไปในหีบทั้งหมดเรียบร้อยครับแล้วก็ทำการทุบหีบได้เลยฟึบทุบมาหนึ่งอันแล้วอุ้ยค่อยๆไหลเข้าไปอุ้ยมันไหลลงมาแล้วครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลหมุนวนเร็วมากโอ้โหนี่แค่หีบเดียวนะเนี่ยปล่อยมาหีบเลยครับโอเคไหลไหลไหลวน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 มาหีบเลยมาครับสามหีบแล้วครับผมแล้วก็หีบสุดท้ายฟึบเฮ้ยโอ้โหวิดีโอนี้ก็ฟินมากๆเช่นกันครับเพื่อนๆมันไหลวนเยอะมากครับ พอเรามองใกล้ๆแล้วอย่างนี้เหมือนแบบน้ำพุไหลวนเป็นวงกลมแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมเอาตัวลงไปฟึบอ้าวของทุกอย่างเด้งเข้าตัวของเราเหมือนเดิมนะครับผมการทดลองต่อมาครับผมผมจะทดลองเสกวัวมาเยอะๆแล้วเราจะทดสอบว่าเราจะสามารถขับเรือบนวัวได้หรือเปล่านะครับซึ่งวิธีการเนี่ยมันก็ง่ายมากและผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ด้วยนั่นก็คือเราต้องเสกวัวมาเป็นจำนวนหนึ่งร้อยตัวครับผมจัดการเสกมาเลย เรียบร้อยครับผมตอนนี้เรามีวัวหนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับเราก็ถือหวีดไว้ในมือเท่านั้นนะครับผมเพื่อทำการกระจุกกระจุกให้วัวทั้งหมดเนี่ยมาอยู่รวมๆกับเรานะครับทีนี้เนี่ยเราจะทำการทดลองขับเรือบนวัวเลยดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าโอเควัวมากระจุกกันเพียบพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่ทำการวางเรือปกตินะครับเราจะใช้คำสั่งเสกเรือเพราะว่ามันติดวัวนั่นเองเราไม่สามารถวางเรือบนวัวได้นะครับเราจะเสกเรือมาบนอากาศเลยแล้วก็รีบทำการขี่เรือถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเสกเรือฟึบแล้วก็ขับเรือฟึบเรียบร้อยครับแล้วถือหวีดไว้ในมือด้วยตอนนี้เราอยู่บนวัวอะไรกันเนี่ยโอ้เจ๋งมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองเดินดิลองขยับลองขยับลองขยับเฮ้ยปรากฏว่ามันขยับได้ครับเราสามารถไปไหนก็ได้เลยเพียงแค่เรามีหวีดอยู่ในมือนะครับผมวัวมันก็จะเดินตามเราและเราก็จะอยู่บนวัวตลอดไป นี่ครับผมผมจะค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับเราก็ยังอยู่บนตัววัวอยู่เรื่อยๆนี่มันอะไรกันเนี่ยอย่างเจ๋งครับเพื่อนๆเราอยู่บนวัวตลอดเวลาเลยครับคิดง่ายครับผมตอนนี้เราเปรียบเหมือนวัวเป็นน้ำเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราลองขับลงน้ำวัวจะตามเรามาหรือเปล่าปึ๊บเฮ้ยก็มีบางตัวตามเราลงมาในน้ำนะครับผมเอาละครับเรากลับมาที่ผึ้งหนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็พอจะกันได้แต่ว่าเลือดของเราลดนะครับเพราะว่าโล่มันกันได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้นและมันก็โจมตีเราไปทุกทิศทางเลยและผมก็ตายครับผมนั่นหมายความว่าโล่หนึ่งอันไม่เพียงพอที่จะกันผึ้งหนึ่งร้อยตัวนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ